เออ ฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
พวกเราของหนักจะมาแล้วหมัดยางยืดเรด
เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนผม NEGI ครับผมวันนี้ผมมีอะไรที่จะมาทดลองทำ ที่ต้องบอกว่าอยากจะเห็นภาพแบบนี้มากๆนะครับเพราะว่ามันหายากมากเลยนะที่เราจะเห็นนักพากย์พากย์พร้อมๆกันหลายๆคนนะฮะ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็น footage ที่ผมกับพี่จูนเนี่ยได้เตรียมคอนเทนต์กันไว้ในเรื่องของการพากย์ battle กันนะฮะก็ จริงๆก็จะทำเทปนี้ของพี่จูนนั่นแหละแต่คอดีของพี่จูนเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ในการที่พี่จูนเนี่ยกำกับพี่คิมพากย์ในครั้งที่สองนะครับเพราะว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะฮะก็ไปดูคลิปได้ที่ช่อง Easy June นะครับเพราะว่าเป็นครั้งที่สองที่พี่คิมเนี่ยต้องมาพากย์ตัวละครของอาไกรวันทั้งหมดที่อาไกรวันได้พากย์ไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอเด้งนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวอาอินุอาราชิแล้วก็ตัวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ที่พี่คิมเนี่ยจะต้องรับหน้าที่สานต่อนะฮะงานของอาไกรวันนะครับผมก็ไปดูได้ที่ช่องพี่จูนนะครับมันก็เลยทำให้ footage ที่ถ่ายมาเนี่ยมันมันเหลือนะครับอ่าแล้วมันก็จะมีของพี่ปิงด้วยที่พี่ปิงส่งมานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไปทำในคอนเทนต์อาทิตย์ต่อไปมันก็จะกลายเป็นเป็นคอนเทนต์เก่าไงก็เลยขออนุญาตพี่จูนนะฮะเอามาเหมือนเป็นการทดลองในการทำ short scene ที่แบบว่าเออเหมือนเขาพากย์ battle กันนะฮะก็มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็เป็นสั้นๆนะฮะไม่ยาวมากเราเราไม่ได้แบบเน้นยาวมากเป็นการทดลองนะฮะเพื่อที่จะเป็นคอนเทนต์การ battle ในการพากย์ในช่อง Easy June ต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทั้งสามคนนะฮะทั้งพี่จูนพี่คิมนะครับแล้วก็พี่ปิงนะฮะสามคนนี้นะครับเวลาพากย์ออกมาเนี่ยและพากย์แบบสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยจนถึงแบบตอนที่มีฉาก battle กันมันจะเป็นยังไงเพราะว่าในตอนหน้านะฮะหนึ่งศูนย์สองห้า หรือหนึ่งศูนย์สองหกในบักกะบูเนี่ยมันจะเป็นการ battle กันที่จริงจังมากขึ้นแล้วนะครับก็พูดเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
นรกเหรอ ก็สวยเซ่
ร้อนเกินไประวังเอาไว้บ้างนะ
ถ้าเป็นนรกแล้วก็ ฉันไปมาหลายรอบแล้ว
แกเนี่ยแววตาไม่มีถอดใจสักทีเลยนะ เจ้าหมวกฟาง
เข้าทางเลย เฮ้
โย
<laughs>
ดูซะสิไม่มีเลือดสักหยดเลย
เออ
เออเออทีนี้ก็ชัดเจนแล้วนะว่าเป็นตัวปลอมนะ ทุกคนก็เหมือนกันนั่นแหละ คืออยากที่จะให้เป็นตัวจริง แต่ว่ามันเป็นตัวปลอม
พูดบ้าบ้าข้าคือโอเด้งต่างหาก
เป็นยังไงบ้างล่ะข้าวาดภาพโอเด้งได้เหมือนเปียบเลยใช่ไหมล่ะฮะ
เฮ้ย นี่เดนจิโร่ คิดจะแข็งขืนใส่ข้าผู้เป็นนายเหรอ
ตอนรุ่นที่เลวร้ายที่สุดพินาศสิ้นท่าใหญ่ของสี่จักรพรรดิ
ท่านโมโมโนสุเกะ กำลังถูกจ้องเล่นงานอยู่ เราจะต้องรีบไปช่วยเหลือท่านเดี๋ยวนี้
ข้าจะทำให้โคสึกิจบสิ้นไปไล่ตามคนที่ใกล้ตายเนี่ยมันไร้รสนิยมนะ <laughs> มีอะไรน่าขัน ปลอกดาบแดงเองก็จะสิ้นชีพโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย ไปพร้อมกับข้าคนนี้ละ พร้อมปลิดปลิวเฉิดฉายด้วยกันไหม เอ้ย น้อย เอ้ พวกเจ้าทุกคน พวกเราคือพวกพ้องไม่ใช่เหรอ ข้า
เฮ้ย
พวกเราของหนักจะมาแล้ว
โอ้โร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  ช่วงล่างคงยังจะไม่เสื่อมไปหรอกใช่ไหมยายแก ร้องสมุทร
ไม่ไหวนะให้แบบนี้
ไม่ไหวหรอกหลบไม่พ้นแน่ๆเลย เฮ้ย
พวกนายหนีไปซะ ขืนเป็นแบบนี้ พวกเราจะตายกันหมดนะ
ซาลา อะอะ
ไม่เห็นตัวเลย เสียงก็หายไปแล้วด้วย
น่าจะนะ
แล้วเจ้าหมวกฟางล่ะ
เฮ้ ไคโด
โย
ฮิ ยอ หมัดยางยืดเรด เลือกหลบสินะไคโด มันคงเจ็บใช่ไหมล่ะ ฮะเฮ้ย เดี๋ยวอ่ะงอ อ๋อเจ็บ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 
โอ้โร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 
เฮ้เฮ้
จบครับ ใหญ่เข้าใหม่ ขอบคุณครับ
และก็จบไปแล้วนะครับโหต้องบอกว่าตอนตัดไปนี่ขนลุกไปนะทุกคน แม้มันจะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีบางช็อตที่มันยังไม่ battle กันมากนะมันจะมีท้ายๆนะครับก็แต่ว่ามันก็ในการที่เขาเราแบบเออพอเราสลับสลับสลับหน้าตัวละครเนี่ยคือคือถ้าเราดูการ์ตูนเนี่ยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอันนั้นก็เขา mix เขาเลยเรียบร้อยใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเราได้เห็นหน้าของนักพากย์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงลีลาท่าทางการแสดงของเขานะครับต้องบอกว่าการพากย์ก็เหมือนการแสดงชนิดหนึ่งนะครับแต่เป็นการใช้เสียงแต่ว่าทุกคนจะเห็นสังเกตไหมว่าพี่คิมพี่จูนหรือว่าพี่พี่ปิงเนี่ยเขาจะมี acting ต่างๆในการที่จะแบบ ออกท่าออกทางนะครับในการเพิ่มอรรถรสในการพากย์นะเพื่อให้มันเข้าถึงกับอรรถรสของตัวละครมากยิ่งขึ้นก็ต้องบอกว่าทุกคนสุดยอดมากครับแล้วตัดไปตัดไปนี่แบบขนลุกมากนะฮะอ่ะรอดูกันได้เลยครับสำหรับการ battle การพากย์ในช่องพี่จูนแน่นอนนะครับสำหรับตอนหน้าซึ่งเดี๋ยวผมจะ พยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะฮะให้ทั้งช่องพี่ NEGI นะครับช่องพี่จูน Easy June นะครับเพจของพี่คิมนะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามนะครับของพี่ปิงด้วยนะครับพี่ปิงเขาจริงๆพี่ปิงเขามีช่องอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ไปกดติดตามกันได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ปิงน่าจะกลับมาทำคอนเทนต์นะฮะให้ทุกคนได้ดูกันอีกให้ติดตามได้อีกนะครับส่วนของพี่คิมเนี่ยพี่คิมก็อัปเดตทุกวันเลยนะฮะจากปกติเนี่ยจริงๆพี่คิมพี่คิมเขาบอกว่าพี่คิมเขาไม่ชอบออกหน้ากล้องนะครับ ตอนนี้พี่คิมเนี่ยก็เริ่มทำการอัปเดตในเรื่องของงานพากย์ต่างๆแล้วก็ไปกดติดตามกันได้นะครับเหลือแต่พี่จูนเนี่ยไม่ยอมเปิดเพจนะครับผมดื้อดื้อนะครับก็ กดติดตามกด subscribe กันไว้ที่ช่อง Easy June เนี่ยแหละนะฮะเดี๋ยวพี่ NEGI จะ คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับที่ที่พี่จูนอยากจะสื่อสารกับทุกคนให้ละกันนะฮะในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนั้นในช่อง NEGI ช่อง Easy June เพจ Voice Kim หรือว่าช่องพี่ปิงก็ไปกด Subscribe ไปกดติดตามรอดูกันให้ดีนะฮะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับวงการนักพากย์ที่มาจนถึงณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ดีใจแทนพี่ๆนักพากย์มากๆนะครับแล้วก็พี่ๆทุกฝ่ายในวงการพากย์เลยนะครับที่ ผลตอบรับของแฟนๆในเรื่องของงานพากย์เนี่ยดีมากๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ใส่ชุดนี้ไม่ใช่อะไรหรอก จริงๆไม่ใส่เสื้อ <laughs> ตัดงานอยู่